สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัลลภ เทียนศรี ชื่อเล่นลบครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเคมี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ซึ่งโจทย์ของวิดีโอครั้งนี้นะครับก็คือ ถ้าคุณได้มีโอกาสพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของธุรกิจไทยเบฟแบบยั่งยืน จากมุมมองของคุณที่เป็น Gen Z คุณจะเลือกผลิตภัณฑ์ใด เพราะอะไร และจะพัฒนาอย่างไร ในฐานะที่ผมเป็น Gen Z นะครับที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนนะครับ ผมจึงเลือกผลิตภัณฑ์น้ำดื่มคุณภาพคริสตัลครับของไทยเบฟครับ เพราะว่าในปัจจุบันนะครับผู้คนหันมาให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจในด้านของสุขภาพมากยิ่งขึ้น โดยที่ให้ความสำคัญไปในเรื่องของสุขภาพจากภายในครับ ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มที่มีคุณภาพนะครับได้รับความนิยมจากกลุ่มคนที่หันมาใส่ใจแล้วก็รักสุขภาพมากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่นะครับอย่างเรานะครับที่ใส่ใจแล้วก็สนใจในเรื่องของสุขภาพ โดยให้ความสำคัญไปในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ สำหรับการพัฒนาน้ำดื่มคุณภาพคริสตัลให้ยั่งยืนนะครับ ผมจะเริ่มจากการทำแคมเปญน้ำดื่มคุณภาพคริสตัลน้ำดื่มดีดีต่อตัวคุณและก็ดีต่อโลกครับ เป็นการทำโฆษณาให้เห็นว่าการดื่มน้ำที่สะอาดนะครับ น้ำดื่มคุณภาพคริสตัลนะครับ จะส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคยังไงนะครับ และยังแสดงให้เห็นถึงการใส่ใจทางแบรนด์ถึงผู้บริโภคนะครับ ว่าเราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ผู้บริโภคนะครับมีสุขภาพที่ดี แล้วก็โลกใบนี้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ดังนั้นนะครับการพัฒนาคุณภาพของ ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มคริสตัลนะครับ ให้ยั่งยืนนะครับ ไม่เพียงแต่เป็นการตอบโจทย์ของตลาดนะครับ แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนนะครับหันมาใส่ใจ ต่อการดื่มน้ำที่มีคุณภาพครับ ยังเป็นการ เพิ่ม value ให้กับตัวสินค้า แล้วก็ เพิ่ม value ให้ทางแบรนด์